สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านมอนตา Family Rock นะครับ ตอนนี้เป็นวัน ที่เราอัดคลิปนี้เป็นวันที่ 19 มีนานะครับ พอดีว่าวันนี้เรามีกำหนดนัดหมายที่โชว์รูม จะไปเอารถกันนะครับ ตอนนี้ก็แต่เช้าก็เลยรีบตื่นแต่เช้า ผมนี่จริงๆ ผมไม่ได้ตื่นเต้นนะแต่ผมนอนไม่หลับว่ะก็เลยมานั่งทำงานตั้งแต่ตี 3ยาวๆเลยจนถึงเช้าตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ก็คือคุณ Look tarn ก็กำลังรดน้ำนู่นนี่นั่นอยู่นะครับนอนนอน นอนนอนแคคตัสนะ ก็เสร็จ จากนี่เราก็เดี๋ยวจะนั่งแท็กซี่ไปที่โชว์รูม ก็คือเรานัดหมายกับ ที่โชว์รูมไว้ประมาณ9โมง9นาที แต่จริงๆเราน่าจะไปก่อนแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเซ็นแอป เซ็นฟอร์มตรวจรถนู่นนี่นั่น อันนี้อาจจะผมตีราวๆประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ชำระเงิน นะครับ ก็น่าจะ เสร็จก็ไม่รู้กี่โมงครับ แต่ว่าผมก็จะออกรถลงตัวท้ายด้วยเลข 9 นะครับ ออกจากศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ใครสายมุงสายมูนะฮะลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่ายังไงผมก็ จริงๆจริง ๆ วันเนี้ยจริงๆก็เป็นวันที่คุณ Look tarn ดูในปฏิทินนั่นแหละนะครับ แล้วก็ นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้นะ การดูฤกษ์ยามเดี๋ยวนี้ค่อนข้างง่าย คุณแค่ search ปฏิทิน ในอินเทอร์เน็ต หรือว่า ฤกษ์ออกรถฤกษ์แต่งงานฤกษ์ทำงานมงคลอันนี้ก็ได้หมดนะครับ พอดีผมก็มีรุ่นพี่เขาดูปฏิทินเป็นด้วยเหมือนกันเขาก็บอกวันนี้ก็วันดีนะครับ
อยู่ไหนนะคะ
อะไรวะ
รดน้ำต้นไม้อยู่ไหนนะคะ
นะประมาณนี้ ก็ ต้องบอกอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งคือผมกับคุณ Look tarn น่ะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับขั้น top secret จนเช้าวันนี้ เพิ่งจะมาบอกแม่ แม่คุณ Look tarn ตอนแรกแกก็งงๆ เพราะว่าผมบอกกับทุกคนเลยว่าผมเอารถไปซ่อม แต่จริงๆแล้วคือ ผมเอารถไป turn นั่นแหละนะ ก็ แล้วก็วันนี้วันรับรถนะครับ ต้องขอบคุณแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ พี่หม่ำนะครับ จากศูนย์นิสสันสมุทรสาครนะครับ ที่ได้อำนวยความสะดวกผม ทุกอย่างนะครับ ดันทุกเรื่อง พยายามเคลียร์ให้ทุกอย่างนะ จน เราได้วันนี้ยังไง เดี๋ยววันนี้ ผมก็คงจะต้องไป รีวิวให้แกหน่อยนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ไงเดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปรวมกับคลิป ก่อนๆนู้นนะครับแล้วได้เป็นไทม์ไลน์มาเลยนะฮะอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตตัดแค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะตัดสลับกันไปแบบตอนเดินทางบ้าง แล้วก็ไปถึงศูนย์นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือใครที่ยังไม่เคยออกรถใหม่ ใครที่เป็น มือใหม่ออกป้ายแดงในชีวิตเลยนะฮะก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ คลิปแบบเรียวๆ ง่ายๆ สบายๆนะครับ ประมาณนี้ ไหนกำลังเร่งฮะเร่งฮะ ต่อให้รีบแค่ไหนคุณ Look tarn ก็จะไม่ลืมในการรดน้ำนอนๆ ใครชอบแคคตัส inbox มาได้นะคุณ Look tarn ค่อนข้างเซียนละเรื่องแคคตัส นะครับ เขามีแบบอันนี้นี่อันนี้หนึ่งจุดนะ อันนี้จุดที่สองอยู่นี่นี่ นี่ ผมก็ไม่จำไม่ได้นะว่าผมซื้ออะไรอะไรอันไหนฝากเลี้ยง นี่อันนี้ก็เป็นผลงานที่เขาประคบประหงมดูแล นะฮะ เห็นใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะไม่ได้เลี้ยงโตนะซื้อ
โอ้โห
พูดหมดเลย
ใช่ไหมมันใช่ไหมฝีมือฉัน
อ๋อเหรออ้าวนี่ลามมาตรงนี้ด้วยอ้าว แม่งเริ่มล่าอาณานิคมไปเรื่อย นี่ประมาณนี้นะ
เนี่ยเหรอ เออ เดี๋ยวครั้งหน้าแม่ปั่นจักรยานมาเซเว่นได้เลยอ่ะ
เหรอ
เออ
เออเซเว่นมันอยู่ตรงนี้นะใกล้ๆเนี่ย
แจ้งเอาไว้นะ
จ้ะจ้ะ
ประมาณนี้คร่าวๆรถคันนี้ รับประกัน3 ปีแสนโล อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อน แล้วเดี๋ยว
ตอนนี้เราถึงศูนย์นิสสันสมุทรสาครแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือคุณ Look tarn เซ็นแอปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมขอเปิดตัวเซลล์ที่ผมได้ติดต่อตั้งแต่คันแรกนะ พี่หม่ำครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยครับจากศูนย์นิสสันสมุทรสาครนะครับ ดูแลตั้งแต่รถคันแรก รถคันแรกก็คือ nissan almera คันนู้นน่ะที่ไปแล้ว
คันแรกเลย
คนแรกเลยนะครับ พี่หม่ำช่วยบอก nissan almera 1.0 ที่ผมนี่หน่อยความเด่นของมันเป็นยังไงบ้างพี่
ความแรงของตัวเครื่องยนต์ก่อนเลย 1.0 เทอร์โบ
ครับผม
ความแรงที่ให้มาพร้อมกับความประหยัด
อือหือ
ตัวนี้นะ และพร้อมกับดีไซน์แบบใหม่ ให้ความสปอร์ตด้วยรุ่นนี้
เหมือนได้หลอกบล็อกมาเลย
เป๊ะเลยอ่ะ
<laughs> จะบอกอย่างนี้พี่หม่ำอ่ะเขาขับนิสสันอเมร่าใช้อยู่ด้วยรุ่นแต่เป็นรุ่น
ใช้อยู่ด้วยใช่
VL รุ่นท็อปผมไปนั่งมาแล้วฮะ เหมือนวิญญาณออกจากเบาะวิญญาณออกจากล่างนะนั่งโอ้โหสุดยอดมาก นะครับผมอ่ะเดี๋ยวประมาณนี้ใครสนใจจะออกรถนิสสันอเมร่าหรือนิสสันในรถในตระกูลนิสสันทั้งหมดนะครับรุ่นนิสสันติดต่อพี่หม่ำได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ใครสนใจจะมาดูรถวันนี้วันที่ 19 ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมออก Facebook Live แล้วกันเดี๋ยวก็วันนี้เขามี Almera Day ใช่ไหมครับพี่
นาวาร่าเดย์
นาวาร่า Day แต่ถ้าใครยังไม่อยากออกนาวาร่าก็มาดูได้นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวออก Facebook Live ด้วยนะครับผมประมาณนี้จ้า ที่นี่นี่ซ่อมสีตัวถังด้วยใช่ไหมพี่
มีมาตรฐาน
อ๋อ
ต้องสีรถถัง ตามมาตรฐานนิสสันเป๊ะ
อืมอืม โอ้ยมี X-Trail ยังมีอยู่ฮะเนี่ย
เฮ้ยรถเจ้าของ
อ๋อ
เจอยัง
โอ้โห
โอ้ยมีโมด้วย
โอ้โห มีโบด้วย
เฮ้ยไม่ได้ดิ
โอ้หล่อจัง
เฮ้ยโคตรหล่ออ่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอยาวๆอ่ะ โคตรหล่ออ่ะ มาเจอแล้ว โคตรหล่ออ่ะ นี่ นะ มีโบด้วยอ่ะ
แม่ไม่รออะไร
ไม่ถ่าย
แม่เอาให้อีกคันนึงก็ได้นะ ตอนเล่น
ต้องเอาแมสออกมาป่ะ
เอาแมสออกสิโอ้
พี่มดมาถ่ายรูปก่อนเร็ว
แป๊บนึง
ถ่ายคลิปก่อน
แล้วแม่เข้าไปนั่งเลย
แม่เข้าไปนั่งเลยนะ
แม่ไปนั่งแล้วก็ยกกดไหว้เลย
ก็ตอนนี้เราได้มาอยู่กับ nissan almera รุ่น V Turbo นะครับ รุ่น Rock Top นะครับเรียบร้อยแล้วก็พี่หม่ำเองนะครับผม พี่หม่ำนะใครสนใจนี่รถนิสสัน Almera ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็แล้วแต่นะครับหรือชอบแบบนี้นะครับติดต่อพี่หม่ำได้เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิป
อยากได้เงื่อนไขแบบไหนโปรโมชั่นแบบไหน
แบบไหน
ปรึกษาได้ปรึกษา
ปรับเปลี่ยนได้
ประมาณนั้นนะครับ
ได้
ติดเงื่อนไขอะไรบอกได้เลย
แล้ว นะแต่ว่ามีอะไรพูดกับพี่หม่ำเขาตรงๆนะเดี๋ยวเขาได้ช่วยดันเคสให้ นะครับเดี๋ยวไม่ใช่แบบอันนี้มาเนี้ยเดี๋ยวบางทีเขาก็ต้องดูลูกค้าด้วยเหมือนกันนะประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือที่นี่สยามนิสสันสมุทรสาครที่นี่มี
สำนักงานใหญ่
สำนักงานใหญ่ด้วยมีซ่อมสีตัวถังศูนย์บริการเรียบพร้อมนะครับแล้ววันนี้ที่เราอัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นวันที่19ก็คือเป็นนาวาร่าเดย์นะครับก็ผม Facebook Live ไปแล้วนะครับแต่ว่าใครสนใจหลังจากดูคลิปไปแล้วแล้วมาดูก็แจ้งพี่หม่ำได้เดี๋ยวพี่หม่ำก็จะมาบริการให้นะครับผมยังไงเดี๋ยวตอนนี้ใกล้เริ่มออกรถแล้วนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมก็คงจะต้องไปอีกจุดหนึ่งนะครับไงฝากพี่หม่ำด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนิสสันนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงผมอาจจะมีรีวิวการใช้งานต่างหากนะครับในช่องอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้ไงขอบคุณพี่หม่ำด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณพี่หม่ำด้วยขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับครับ
ด้วยแล้วก็เมื่อตามแฟมิลี่ยังไงเดี๋ยวผมมีคลิปได้ใช้รถคันนี้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอเลิกรถออกแล้วก็ เดี๋ยวเราขับรถกันไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราจะไปแวะชานมไข่มุกกัน แต่เราไม่ได้เลี้ยงฉลองชานมไข่มุกนะคะ เราจะไปหาหมามีของคุณพิชาติ เพื่อคล้องพวงมาลัยให้รถเราเพื่อเป็นสิริมงคล อวยพรให้เราขับขี่ปลอดภัย